นิทานพื้นบ้าน การกำเนิดเกิดขึ้นของดอกกุหลาบดอกแรก บนโลกมนุษย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ เทศ เทพบุตรมีอดีตชาติเป็นกษัตริย์ผู้ครองแคว้นปัญจาล ส่วนเทพธิดามัทนา มีอดีตชาติเป็นราชธิดาของกษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ ซึ่งในขณะนั้น สุเทพได้ไปขอ นางมัทนา แต่ท้าวสุราษฎร์ไม่ยอม ส่งผลให้เกิดการสู้รบกัน ของทั้งสองแคว้น ผลสุดท้ายกษัตริย์สุเทพ เป็นฝ่ายชนะจึงจับท้าวสุราษฎร์เป็นเชลยศึก เตรียมประหารชีวิต นางมัทนา มาร้องขอชีวิตพระบิดา และยอมเป็นบาทบริจาริกา ต่อจากนั้น นางก็ได้ใช้พระขรรค์แทงที่ทรวงอก ปลิดชีพตนเอง เมื่อนางมัทนาสิ้นชีพ ก็ได้มาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ส่วนกษัตริย์สุเทพ ได้ทำพลีกรรมบำเพ็ญเพียร จนได้มาเกิดบนสวรรค์ และตกหลุมรักนางเทพธิดามัทนาอีกครั้ง ด้วยผลกรรมเก่าจากอดีตชาติทำให้สุเทพ ตกหลุมรักนางมัทนาแบบที่รู้สึกไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่ว่านางฟ้างดงามขนาดไหน ก็ไม่อาจบรรเทาความรักของสุเทพ ที่มีต่อมัทนาได้ สุเทพจึงได้ใช้วิทยาธร ซึ่งมีนามว่า มายาวิน ร่ายมนต์สะกดจิต นำตัวนางมัทนามาเฝ้าที่ตำหนัก เมื่อนางมัทนามาถึง ท้าวสุเทพได้ใช้วาจาเกี่ยวพาราสี แต่นางมัทนากลับตอบย้อนความตามสุเทพ ถาม ราวกับเป็นหุ่นยนต์ ทั้งนี้เพราะอำนาจแห่งมนต์คาถานั่นเอง แต่มนต์นี้ไม่อาจบันดาลให้มัทนารักสุเทพกลับได้ สุเทพจึงสั่งให้มายาวินคลายมนต์สะกด นางมัทนา เมื่อคลายมนต์สะกด มัทนาได้สติ และตกใจที่พบว่าตนอยู่ในตำหนักของจอมเทพสุเทพ จึงพยายามจะหนี แต่สุเทพได้รั้งมัทนาไว้ และพยายามอ้อนวอนขอความรักจากนาง ไม่ว่าสุเทพจะกล่าวเช่นไร มัทนาก็ปฏิเสธ ไม่ยอมรับรัก ถึงแม้ว่านางจะยังไม่มีชายในดวงใจก็ตาม กระทั่งสุเทพโกรธจัดทนไม่ไหว สาปนางมัทนาให้ไปจากสวรรค์ เหตุเพราะตนเองกลัวว่าจะเห็นนางรักกับชายอื่น สุเทพให้นางมัทนาเลือกว่าอยากจะเป็นสิ่งใด นางมัทนาขอเลือกเป็นดอกไม้ชนิดใดก็ได้ ที่มีกลิ่นหอม เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ และจะได้ส่งกลิ่นดอกไม้ ให้ไปบูชาแก่จอมเทพ สุเทพได้สอบถามมายาวินว่าดอกไม้ชนิดใดที่มีกลิ่นหอม อีกทั้งมีหนามแหลมคมเพื่อป้องกันตนเอง มายาวินได้บอกว่ามีดอกไม้นามว่ากุพุชักกะ ซึ่งมีเฉพาะแดนสวรรค์ในแดนมนุษย์ยังไม่มี อีกทั้งดอกไม้นี้ยังมีสรรพคุณมากมาย สุเทพเห็นพ้องด้วย จากนั้นจึงสาปนางมัทนาให้จุติจากสวรรค์ ไปเป็นดอกกุพุชกะในแดนมนุษย์ นางจะสามารถกลับร่างมนุษย์โดยเฉพาะในคืนวันเพ็ญหรือพบรักแท้กับชายใด แต่หากเมื่อใดที่นางรู้สึกเป็นทุกข์ เพราะรักให้นางอ้อนวอนตนเองแก่สุเทพ แล้วสุเทพก็จะยกโทษให้ และพานางกลับสู่สวรรค์ นางมัทนามาเกิดเป็นดอกกุหลาบในป่าหิมวัน พระฤาษีการทัศสินมาพบเข้าจึงได้นำมาปลูกไว้ใกล้กับพระอาสม ด้วยรู้ว่าเป็นดอกกุหลาบที่มีความพิเศษ ทุกคืนวันเพ็ญนางมัทนาจะคืนร่างเป็นมนุษย์ มาคอยรับใช้ดูแลพระฤาษีเคารพเสมือนเช่นบิดา ฝ่ายพระฤาษีก็รักและเอ็นดูนางมัทนา ดังธิดาคนหนึ่ง ในคืนวันเพ็ญ ท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งนครหัสดิน ได้เสด็จประพาสป่า แต่กลับหลงทางและมาพบอาสมของพระฤาษีทำให้ได้พบกับนางมัทนา จนเกิดเป็นรักแรกพบ ต่างฝ่ายต่างมีใจให้แก่กัน พระฤาษีจึงได้จัดพิธีอภิเษกให้ทั้งสอง ด้วยเหตุนี้ทำให้มัทนาคงรูปกายเป็นมนุษย์ได้ตลอดเวลา นางมัทนาตามท้าวชัยเสนกลับนครหัสดิน ท้าวชัยเสนทั้งรักและหลงนางมัทนาจนลืมพระนางจันที พระมเหสี จนทำให้พระนางจันทีเกิดหึงหวงและริษยานางมัทนา นางจึงวางแผนใส่ร้ายว่า นางมัทนาเป็นชู้กับสุพาง ผู้เป็นแม่ทัพคนสนิทของท้าวชัยเสน รวมทั้งยุยงให้พระบิดา ซึ่งเป็นกษัตริย์แคว้นมคธ ยกทัพมาตีนครหัสดิน ฝ่ายท้าวชัยเสนเมื่อได้ยินข่าวว่านางมัทนารอบคบชู้กับสุพาง ก็หลงเชื่อและโกรธจัด จึงได้สั่งประหารชีวิตทั้งนางมัทนาและสุพาง เพชฌฆาตสงสารนางมัทนา จึงรอบปล่อยตัวนางให้หนีไป ส่วนสุพางนั้นจงรักภักดีกับท้าวชัยเสน จึงอาสาออกรบและได้พลีชีพกลางสนามรบ เมื่อหลบหนีมาได้ นางมัทนาสมซานกลับมายังป่าหิมพานต์ด้วยความเศร้าโศก นางนึกถึงคำพูดของสุเทพที่ว่าหากนางเจ็บปวด เพราะรักเมื่อใด ให้เรียกหาอ้อนวอนตน นางมัทนาจึงได้ทำพิธีพลีกรรมบูชาสุเทพเทพบุตร เพื่อหวังจะช่วยให้พานางกลับคืนสู่สวรรค์ สุเทพมาหานางมัทนา และยื่นข้อเสนอให้นางมัทนารับรักตนเอง จึงจะพานางกลับสวรรค์ แต่นางมัทนาปฏิเสธ ด้วยเหตุที่นางรักท้าวชัยเสนไปแล้ว จึงไม่สามารถรักใครได้อีก เมื่อได้ยินดังนั้น ท้าวสุเทพจึงโกรธนางมัทนาเป็นอย่างมาก และสาปให้นางมัทนากลายเป็นดอกกุหลาบไปชั่วนิรันดร์ ฝ่ายท้าวชัยเสนเมื่อรบชนะ ก็ทราบความจริงว่าทั้งหมดเป็นแผนการของนางจันที ที่ใส่ร้ายนางมัทนา เป็นเหตุให้พระองค์เข้าใจผิด จึงได้สั่งลงโทษพระนางจันที จากนั้นพระองค์ได้ออกตามหานางมัทนา ไปยังป่าหิมพานต์แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่านางมัทนา ได้กลายเป็นดอกกุหลาบไปแล้ว สุดท้ายท้าวชัยเสนจึงได้แต่นำดอกกุหลาบนั้นย้ายมาปลูกไว้ในสวนของนครหัสดิน และขอพรจากพระฤาษีให้ช่วยให้ดอกกุหลาบนั้นคงอยู่บนโลกโดยไม่มีสูญพันธุ์ ทำให้ท้ายที่สุด ดอกกุหลาบก็ได้ขยายพันธุ์ไปทั่วทั้งดินแดนมนุษย์ด้วยเหตุนี้ ค่ะ ถ้าชอบนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ